นี่ แกบอกแฟนแกแล้วใช่ไหมว่าถ้าจะมาสู่ขอแกเนี่ยต้องได้เงินตามที่ฉันต้องการเท่านั้น
แต่แม่
เอาล่ะยังไงก็ต้องได้วันนี้เพราะฉันนัดคุณวาดไว้เรียบร้อยแล้ว
คุณนายผมมาสู่ขอลูกสาวให้น้องชายผม
แกรออยู่นี่แหละเดี๋ยวฉันมา
ไม่เป็นไรนะพี่ ทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยดี เชื่อฉัน
นี่ พวกแกเป็นใครกันเนี่ยฮะ
ผมเป็นแฟนนุ่น จะมาสู่ขอลูกสาวแม่ไงล่ะครับ
ฮะ นี่นี่พวกแกเองเหรอที่จะมาสู่ขอลูกสาวฉันอะ แล้วแล้วนี่พวกแกแต่งตัวอะไรกันเนี่ยฮะไม่รู้จักกาลเทศะหรือไงว่าถ้าหากจะมาสู่ขอเนี่ยต้องแต่งตัวยังไงเนี่ยฮะ
ปกติพวกผมก็แต่งตัวกันอย่างนี้อยู่แล้วครับ ผมไม่มีเงินมากพอที่จะไปตัดสูทดีๆหรอกครับ ก็เลยคิดว่า มากันง่ายๆแบบนี้แหละครับ
ปกติ แต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าพวกผม เป็นขอทาน
อะไรนะ
ใช่ครับผมเป็นขอทานครับ ผมกับนุ่นเนี่ยคบกันมาตั้งนานแล้วและผมคิดว่าตอนนี้เราสองคนควรจะแต่งงานกันได้แล้วครับ
แกมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะ
แม่ไล่ผมทำไมครับ ผมมาสู่ขอลูกสาวแม่นะครับ
ไปพ้นหูพ้นตาฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะไม่ยอมให้ลูกสาวฉันแต่งงานกับขอทานอย่างพวกแกเด็ดขาดไป
แต่ว่า ผมรักนุ่นนะครับ
รักงั้นเหรอได้ แป๊บ รักอย่างเดียวมันกินไม่ได้หรอกนะใส่หัวไปซะ
นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะแม่
นี่ยายนุ่นคนนี้เนี่ยเหรอที่แกว่าจะมาสู่ขอแกเนี่ย
ใช่ นี่พี่เฟิร์สเองแม่
ยายนุ่นแกใช้สมองส่วนไหนคิดฮะที่ไปคบขอทานแบบเนี้ย ฮะ
แต่ว่าแม่ถึงเขาจะเป็นยังไงอ่ะเขาก็เป็นคนเหมือนเรานะ แล้วอีกอย่างอ่ะหนูรักพี่เฟิร์สไปแล้วด้วย ยังไงหนูก็จะแต่งงานกับคนนี้
ไม่ได้ฉันไม่ยอมถ้าแกแต่งงานกับมันน่ะแกไสหัวออกจากบ้านฉันไปเลยนะ แล้วแกอย่าลืมนะว่า บ้านเราอะติดหนี้กำนันอยู่เท่าไหร่ แกจะยอมให้กำนันมายึดที่สิบไร่ของเราก็ตามใจแก ฉันจะถือว่าแกเป็นลูกอกตัญญู
แต่ว่าแม่
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละ
เอ้ยพี่ พี่กลับไปก่อนเถอะนะ ตอนนี้แม่อารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะ ไว้ฉันจะช่วยพูดกับแม่ให้นะ
แต่พี่รักพี่สาวเราจริงๆนะ
ฉันเข้าใจแต่ว่าพี่กลับไปก่อนเถอะ
ยังยังไม่ไปอีกถ้าพวกแกยังไม่รีบออกไปจากบ้านฉันฉันจะเป่าให้พวกแกเนี่ยไส้แตกไปเลยไป
ไปสิพี่
ไปสิ
แม่ แม่ยอมให้พี่นุ่นนะเขาแต่งงานกับคนที่พี่เขารักเถอะนะ
นี่ยายวิกกี้ แกไม่ต้องมาเข้าข้างพี่สาวแกเลยนะ แกก็อีกคน ทำตัวให้มันสวยๆมีคุณค่าเข้าไว้แล้วถ้าหากจะหาแฟนก็ต้องเป็นมหาเศรษฐีเท่านั้น แล้วแกก็อย่าทำให้ฉันผิดหวังเหมือนพี่สาวของแกนะ
อ้าว คุณนายจะรีบไปไหนอะจ๊ะ
เออ
นี่อยู่หน้าบ้านพอดีเลยไม่ต้องเสียแรงไปทวงถึงในบ้านเนาะ ว่าไงจ๊ะ นี่ก็ ตรงตามเวลาเป๊ะเลย จะจ่ายได้ยัง
เออ คุณวาดคะพอดีมันเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยเดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินไปไถ่โฉนดคืนนะจ๊ะ
หมายความว่ายังไงอะ ไหนบอกว่าจะหาเงินมาจ่ายไง ถ้าผิดคำพูดแบบเนี้ยพ่อกำนันผัวฉันเนี่ยไม่เอาไว้แน่
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นอ่ะ ยังไงวันเนี้ยพวกฉันก็ต้องได้เงิน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็
เอามือสกปรกของแกเนี่ยออกไปจากตัวพี่สาวฉันนะ
แหม อย่ามาทำเป็นเล่นตัวหน่อยเลยหัดดูสภาพแล้วก็สารรูปพวกแกตอนนี้หน่อยเถอะ ระวังอ่ะ จะไม่มีที่ซุกหัวนอน พี่บอกแล้วใช่ไหมจ๊ะน้องนุ่น ว่าให้มาเป็นเมียพี่ ลูกชายกำนันอย่างพี่เนี่ย มีให้น้องนุ่นได้ทุกอย่าง
นี่แกอย่าคิดนะว่าจะได้ตัวพี่สาวฉันไปง่ายๆอ่ะอย่างน้อยก็ข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ
นี่อย่าวิกกี้พูดจาเนี่ยให้มันน้อยๆหน่อยนะ
นี่อย่าว่า เธอมันก็ได้แค่บารมีพ่อกำนันคุ้มกะลาหัว พอเป็นเมียใหม่หน่อยก็ทำตัวเป็นคางคกขึ้นวอ ส่วนแกทอยแกก็เป็นแค่ลูกแหง่ติดตูดพ่อถ้าแกไม่มีพ่อเป็นกำนันเนี่ยแกมันก็แค่ลูกหมาตัวน้อยเท่านั้นแหละ
ปากดีนะมึง
คุณทอยคะ อย่าทำลูกสาวฉันเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินไปคืนคุณทอยกับคุณว่านะคะ
นี่ พี่ทอย พี่จะทำมากเกินไปแล้วนะ
ยังไงอะ ถ้าแกหาเงินมาไม่ได้ภายในเย็นเนี้ย แกเตรียมตัวไปขัดดอกได้เลยไปวาด กลับกันดีกว่า
นี่ ตาทอยแกต้องเรียกฉันว่าแม่สิเพราะถึงยังไงเนี่ยฉันก็มีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงแกนะถึงแม้ว่าอายุเราจะใกล้เคียงก็ตามเถอะ
โอ้ย จะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ
นี่ เอาเป็นว่าฉันจะให้เวลาพวกแกภายในเย็นนี้ เพราะไม่อย่างนั้นโฉนดที่ดินที่พวกแกมาจำนองเนี่ยจะโดนยึดทันที แถมยายนุ่นเนี่ยก็ต้องโดนตาทอยเอาไปขัดดอกแน่ๆ
แม่ เราเราจะเอาไงดีอะคะ
แต่งงานกับคุณทอยซะเรื่องทุกอย่างจะได้จบ
ฮะ อะไรนะแม่ แต่แม่จะให้หนูแต่งงานกับคนที่หนูไม่ได้รักไม่ได้นะแม่
มันเป็นทางเดียวที่แกจะช่วยเหลือครอบครัวของเราได้ แกจะได้ตอบแทนบุญคุณฉันที่ฉันเลี้ยงดูแกมา หรือแกจะปล่อยให้ที่ดินที่บรรพบุรุษสร้างมาต้องเสียไปเพราะแกฮะ
แต่แม่เป็นคนสร้างหนี้มาเองนะคะ ทำไมพวกเราจะต้องมารับผิดชอบด้วยอะ
ใช่ แม่ไม่เคยเข้าใจพวกเราเลยอ่ะ พวกเราไม่เคยมีชีวิตเป็นของตัวเองเลย แม่เอาแต่ตัวเอง แม่เห็นแก่ตัวที่สุดเลย
ยายนุ่น ที่ฉันทำทุกวันเนี้ยก็เพราะพวกแกทั้งนั้นเลยนะถ้าหากพวกแกไม่สำนึกบุญคุณก็แล้วแต่พวกแกเลย
ไม่เป็นไรนะพี่ ฉันจะหาทางช่วยพี่เองนะ ฉันจะไม่ยอมให้พี่เนี่ยไปอยู่กับไอ้หน้าจืดนั่นแน่นอน
เสียก้างคะฉันขอยืมเงินเสียสักหน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีไปหาที่อื่นนู่นไป เกะกะหน้าบริษัทไป
เฮียก๊อตคะฉันขอยืมเงินหน่อยได้ไหมคะ
ยังไม่มีหรอกไปไปไป
เออ
ไป
แม่ระวังหน่อยนะครับนั่งพักก่อน
โอ้ย โอ้ย ใครแม่แกไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
แล้วนี่ แม่ออกมาทำอะไรข้างนอกร้อนๆแบบนี้ล่ะครับ
นี่บอกแล้วไง ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ แกไม่ใช่ลูกฉัน
แม่ครับ ถึงผมจะเป็นขอทาน แต่ผมก็จะตั้งใจทำงานดูแลนุ่นดูแลครอบครัวของแม่ให้ดีที่สุดนะครับ ผมจะไม่ทำให้นุ่นลำบากหรือเสียใจแม้แต่นิดเดียวเลยครับ
นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือยังไง ฉันจะไม่มีวันยกลูกสาวฉันให้กับแกเด็ดขาด จะไปไหนก็ไป ออกไป ไปสิ
เจ๊คะ หนูกับพี่สาวขอเบิกเงินล่วงหน้าหนึ่งปีได้ไหมคะ
ฮะ ล่วงหน้าหนึ่งปีแกจะบ้าเหรอใครจะให้แกเบิกขนาดนั้นฮะไปจะไปไหนก็ไปไป อย่าทำให้ฉันอารมณ์เสีย ไป อ้าวลูกเฟิร์สกลับมาแล้วเหรอ อะ แล้วทำไมมาอยู่สภาพนี้ล่ะเนี่ย
ลูกงั้นเหรอ
มานี่
ปล่อยนะ
คุณทอยคะ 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 พูดจากันดีๆก็ได้ค่ะ ไม่เห็นต้องใช้ความรุนแรงเลย
นี่ มีสิทธิ์อะไรมาอ้อนวอนขอร้องไม่ทราบยะ ไม่มีเงินจ่ายเอง ก็ต้องเจอแบบนี้แหละจะได้เข็ด
แต่ว่าฉันเลี้ยงลูกสาวฉันมา ฉันไม่เคยตีเลยนะคะ ถ้าหากคุณทอยรักลูกสาวของฉันจริงๆอ่ะ คุณทอยอย่าทำร้ายลูกสาวฉันเลยนะคะ
ฮะ รักงั้นเหรอ สมัยเนี้ยรักอย่างเดียวไม่ได้หรอกเว้ยฉันจะเอาลูกป้าเนี่ยไปเป็นทาสรับใช้ คอยขัดดอกที่ป้าติดพ่อฉันไว้ไงแล้วถ้าไม่ได้ดั่งใจเนี่ยนะฉันก็จะตบ จะตีมันไป
คุณทอยคุณทอยเหรอ
ไปนุ่น
พี่เฟิร์ส
ใครมาตีหนักตีเท่านี้วะ เฮ้ยอยู่นะเว้ย หยุดนะเว้ย
แกปล่อยมือออกจากแฟนของฉันนะ
ไม่ปล่อย ทำไมฉันต้องปล่อยด้วยอ่ะยังไงยายนี่ก็เป็นของฉัน
ปล่อยลูกสาวฉันนะ
แกได้ยินแล้วใช่ไหมไอ้ขอทาน สุดท้ายอ่ะเงินก็ชนะทุกอย่างแหละเว้ย ปล่อยยายนุ่นมาให้ฉันได้แล้ว
คนที่ควรปล่อยควรจะเป็นคุณมากกว่าคุณทอย
นี่คุณนายอยากมีเรื่องหรือไงฮะฉันสองคนเนี่ยอุตส่าห์พูดดีๆด้วยแล้วนะ
ถึงฉันจะเป็นหนี้ ฉันก็ไม่ยอมปล่อยให้ลูกฉันไปทุกข์ทรมานหรอก ถ้าลูกฉันตกไปอยู่ในมือของพวกคุณอ่ะลูกฉันต้องไม่มีความสุขแน่ฉันยอมให้ลูกสาวของฉัน แต่งงานกับขอทานดีกว่าปล่อยให้ไปอยู่กับพวกคุณ คนที่มีจิตใจที่ต่ำทรามเห็นคนเป็นสัตว์แบบเนี้ย
แม่
เอานุ่นหลบไปเดี๋ยวแม่จัดการเอง
มันจะมากเกินไปนะ
นุ่น
พวกแกหยุด
พี่กำนัน โอ้ยวิกกี้
ใครสั่งให้พวกแกเนี่ย มากดขี่ข่มเหงคนอื่นเขาแบบนี้ฮะรีบกลับบ้านไปเลยนะถ้าไม่อย่างนั้นนะ โดนเฆี่ยนแน่
แต่ว่าพ่อ
กลับบ้าน คุณเฟิร์สครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เมียกับลูกของผมเนี่ย มาก่อเรื่องไว้แบบนี้ นี่ครับโฉนดที่ดินของคุณเฟิร์สที่คุณเฟิร์สถ่ายมา คืนให้ ไงผมขอตัวก่อนนะครับ ไปกลับบ้านโอ๊ยพ่อ
นี่ หมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็หมายความว่าพี่เฟิร์สเนี่ยเขาเป็นลูกเจ้าของโรงงานที่พวกฉันทำงานอยู่ไงจ๊ะแม่
แล้วแล้วคุณทำอย่างนี้เพื่ออะไร
คือจริงๆที่ผมปลอมตัวมาเป็นขอทาน เพื่อที่จะมาลองใจคุณแม่นะครับ ว่าถ้าเกิดว่า วันหนึ่งมีลูกเขยจนๆคุณแม่จะรู้สึกยังไง แต่คุณแม่ก็ทำให้ผมเห็นแล้วว่า ถึงคุณแม่จะรังเกียจผมไปบ้าง คุณแม่ก็รักลูกสาวคนนี้อยากจะให้ลูกสาวคนนี้ได้แต่สิ่งดีไงครับ
จริงๆฉันก็ต้องขอโทษนายด้วยนะ ที่ฉันดูถูกนายมาตลอดอ่ะ ฉันน่ะคิดได้แล้ว ว่าต่อให้ลูกฉันจะรักใคร ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีฐานะดีหรือไม่ดีถ้าลูกรักและมีความสุขฉันก็ควรสนับสนุนเขา ฉัน ยอมเปิดทางให้นายแล้วนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆ และนี่ครับ ถือซะว่าเป็นของมั่นลูกสาวของแม่ก่อนนะครับ
นี่มันโฉนดบ้านเรานี่ ขอบคุณนายมากนะขอบคุณจริงๆ มาได้โฉนด